ขึ้นใน ชนชาวพุทธ เพราะว่ามีข่าวเสียหายหายเกี่ยวกับพระสงฆ์องค์เณร มากมายที่เราได้ดูตามสื่อต่างๆทำให้ชาวพุทธหลายคนก็ กล่าววิพากษ์วิจารณ์ พูดถึง ความจำเป็นที่จะ ควรที่จะมีพระเณรอยู่หรือเปล่า พูดถึง ความสำคัญของพระสงฆ์องค์เณร เพราะว่าสิ่งที่เราได้ทำถวายเป็นเงินทองจตุปัจจัยไปแล้ว ผู้ที่นำไปใช้ อาจจะใช้ผิดวัตถุประสงค์ไป นำไปใช้เพื่อสนองกิเลสตนบ้าง นำไปใช้อย่างอื่นบ้าง ที่ไม่ตรงตามสิ่งที่เราต้องการเราปรารถนา มันก็เกิดทำให้เราเกิดความขัดข้องหมองใจ พอมีข่าวเยอะๆเข้าก็ทำให้เรา เสื่อมศรัทธาลง ทีนี้มันเกี่ยวข้องกันยังไงท่านทั้งหลาย ถ้าเรายึดที่รูปแบบ ถ้าเรายึดที่รูปแบบ ว่าฉันถวายปัจจัยเงินทองให้ ท่านสร้าง โรงพยาบาลหรือว่าสร้างศาลา หรือว่าสร้างกุฏิ แต่ว่าท่านอาจจะไปใช้อย่างอื่น อันนี้คือผิดตามรูปแบบหรือว่าท่านอาจจะทุจริต นี่ก็ผิดตามรูปแบบ แต่ถ้าเราศึกษา เราเข้าใจแก่นสารสาระ ความหมายและความสำคัญ หรือว่าเจตนารมณ์ของการให้ทานแล้วเราจะไม่ทุกข์กับเรื่องนี้ท่านทั้งหลาย เราจะไม่เสียดาย เราจะเข้าใจ แต่ปกติเราผู้เป็นปุถุชนธรรมดาย่อมมีความคิด เกิดความขัดข้องหมองใจเป็นเรื่องธรรมดา อันนี้พึงเข้าใจได้ วันนี้ จะมา พูดให้ฟังในเรื่องของ สิ่งที่เราควรที่จะต้องแยกออกจากความเป็นรูปแบบ ก็คือคำว่า แก่นสารสาระ ความหมายและก็เจตนารมณ์หรือว่าจุดมุ่งหมายของการทำบุญ พูดถึงการให้ทาน การให้ทานมีจุดมุ่งหมาย และวัตถุประสงค์หรือว่าเจตนารมณ์ ที่ชัดเจนก็คือการเสียสละ การแบ่งปัน จุดมุ่งหมายก็คือให้เรานั้นขัดเกลากิเลส ความอยากได้อยากมีอยากเป็นที่มาอยู่ในใจเรา นี่คือทาน ในเรื่องของศีล ที่กล่าวไปข้างต้นว่า เราทุกคนทุกท่าน แก่นสารของ คำว่าศีล หรือว่าเจตนารมณ์ของคำว่าศีลนั้น ก็เพื่อให้เรารักษาความเป็นคน ไม่ไปเบียดเบียนตนเองไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่น ย่อมนำมาซึ่งความสันติสุขและความสงบสุข ทางกายภาพ ต่อมาพูดถึงเรื่องภาวนา ท่านให้เรารู้จักทำใจของตนเองให้มันบริสุทธิ์ให้มันผ่องใส แล้วให้เราพัฒนา สิ่งที่เราเป็นอยู่ ท่านพึงสังเกตได้ว่า ถ้าเราทำอะไรก็ตามถ้าเราไม่มีการภาวนาไปด้วย สิ่งที่เราทำมันก็สักแต่ว่า อย่างการให้ทาน ถ้าเราไม่ศึกษาไม่ทำความเข้าใจ ไม่ศึกษาไม่ทำความเข้าใจ เราก็ให้สักแต่ว่าให้เพราะว่าคนอื่นให้เหมือนกันให้เพราะว่า เราต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้ โดยส่วนมากชาวพุทธเราจะเป็นอย่างนั้น เพราะรูปแบบมันออกมาเช่น ถามว่าผิดไหม ในฐานะที่เราเป็นปุถุชนคนธรรมดา มันก็ย่อมเกิดขึ้นได้เพราะว่าเราเป็นผู้ยังมีเป็นผู้ที่มีกิเลส แต่ว่า เราในฐานะที่เป็นชาวพุทธเนี่ยเราควรที่จะศึกษาให้เข้าใจถึงแก่นสารสาระและก็จุดมุ่งหมายของการ ทำสิ่งนั้นนะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของกฐินที่เราทำ กฐินเป็นสิ่งที่ มีรายละเอียด เพราะเป็นพุทธบัญญัติที่พระพุทธองค์ทรงมีพุทธานุญาต ดังนั้นจึงมีรายละเอียดปลีกย่อยอะไรต่างๆ ในที่นี้จะไม่พูด ย้อนไปถึงที่มาของกฐินเมื่อกี้ได้ยินพ่อพราหมณ์ ท่านได้ แหล่เป็น บทที่มาของกฐิน เราท่านทั้งหลายอาจจะได้ยินมาแล้วหรือว่าไปที่งานไหนท่านก็พูดถึง เรื่องที่มาของกฐินเรื่องอานิสงส์บ้าง วันนี้จะพูดถึงแก่นสาร สาระ ความหมายและก็จุดประสงค์ที่ทำไมพุทธองค์จึงมีพุทธอนุญาตให้ รับกฐินหรือว่าให้ทอดกฐิน ในความเป็นปกติของภิกษุ ในสมัยพุทธกาลเอง พระคุณเจ้า ท่านไม่ได้อยู่เป็นสถานที่เป็นวัดณปัจจุบัน ท่านก็มีปกติเที่ยวจาริกอยู่ตลอด เมื่อถึงคราวที่มีพระจำนวนมาก ก็เริ่มมีสิกขาบทต่างๆเพิ่มมากขึ้น ต่อมามีชาวบ้านเริ่มติเตียนว่าพระ ไม่อยู่กับที่กับทางเที่ยวเหยียบย่ำข้าวกล้าบ้างเที่ยวเหยียบย่ำสัตว์ที่ออกมาทำมาหากินในฤดูฝนบ้าง พุทธองค์จึงทรงให้พระอยู่จำพรรษา ในฤดูฝน ในฤดูฝนนั้น มีทั้งหมด4 เดือนด้วยกันตามพระธรรมวินัย ใน3 เดือนแรกท่านให้อยู่จำพรรษา แล้วจะเหลือเวลาอีก1 เดือนท่านเรียกว่าการจีวร โดยปกติพระท่านเที่ยวจาริกอยู่เป็นประจำการ ที่ท่านเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆ สิ่งที่มีความจำเป็น ที่เป็นปัจจัยสี่ ในข้างต้น อาหารเราได้จากไหนอาหารเราได้จากศรัทธาญาติโยมสาธุชนที่น้อมนำถวาย ที่อยู่อาศัย ท่านให้อยู่ตามที่สงบสงัดอยู่ตามโคนไม้ ต่อมาคืออะไรต่อมาคือเครื่องนุ่งห่ม หรือที่ภาษาชาวบ้านเราเรียกว่าจีวร และสิ่งสุดท้ายก็คือยารักษาโรค ท่านให้เราฉันยาดองณปัจจุบันก็ใช้ยา ทางเคมี อาจจะหาแพทย์หาหมอก็แล้วแต่ อันนี้พูดถึงเรื่องของจีวรเรื่องของผ้า เมื่อมีการจำพรรษา ครบแล้วท่านก็ให้ เวลาอีก1 เดือนที่จะทำท่านเรียกว่าเป็นการจีวรก็คือ ให้อนุญาตให้พระหาผ้าเพื่อที่จะมาสับเปลี่ยน หาผ้าเพื่อที่จะมาสับเปลี่ยน ทดแทนของเก่าที่ มีอยู่ แต่จุดประสงค์เนี่ยมันลึกซึ้งกว่านั้นท่านทั้งหลาย การหาผ้าของพระเนี่ย เมื่อ มีการอยู่ร่วมกันในอาวาส อาจจะ5 รูป6 รูป7 รูปหรือว่า10 รูป หรือว่าอยู่ร่วมกันในเขตสีมาเดียวกัน เมื่อหาผ้ามาได้แล้ว ท่านมีวัตถุประสงค์อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องการที่จะให้ พระภิกษุสงฆ์ ที่อยู่ในอาวาสเดียวกันหรือ สีมาเดียวกันนั้น สร้างความสมัครสมานสามัคคีกันให้เกิดขึ้น แล้ว รู้จักเสียสละรู้จักแบ่งปัน มีความเอื้อเฟื้อ ต่อกันและกัน เป็นตัวอย่างในการประพฤติปฏิบัติให้แก่ศรัทธาญาติโยม พอพระท่านหาผ้ามาได้แล้ว ท่านไม่ได้เอามาสำหรับตน ท่านก็จะมาประชุมกัน ประชุมกันเสร็จแล้วก็จะมอบให้พระรูปใดรูปหนึ่งที่มีคุณสมบัติมีความรู้มีความสามารถ มีจริยวัตรที่งดงาม แต่ถ้าพระ ที่อยู่ร่วมกันมีจริยวัตรที่งดงามมีความรู้ความสามารถเหมือนกัน ที่เหลือท่านก็จะพิจารณาพระที่มีผ้าที่เก่า ท่านก็จะมอบให้ เมื่อมอบให้เสร็จแล้ว พระก็จะนำผ้า เหล่านั้นไป ทำเป็น ผ้า จีวร คำว่าจีวรก็คือผ้าผืนใดผืนหนึ่งในสามผืน มีสังกติ ที่ท่านใช้ผ้าป่าอยู่ตรงนี้ เรียกว่าสังกติ อันนี้จริงสังกติตัวนี้ท่านไม่ใช่เอามาผ้าบ่า มันเป็นผ้าห่ม ตัวนี้เป็นผ้าห่ม อีกผืนหนึ่งก็คือผ้าจีวรที่เรารู้จัก อันนี้เป็นผ้าคลุม อีกผืนหนึ่งก็คือผ้านุ่ง นำมาทำเป็น ผืนใดผืนหนึ่ง เมื่อทำเสร็จแล้ว ก็นำมาแจ้งต่อหมู่สงฆ์ในที่นั้นๆร่วมกันอนุโมทนา แต่การจะทำผ้านั้น โยมสังเกตเห็นไหมผ้าของพระมันมี เหมือนกับมีรอยมี เส้น มีขีดมีการเย็บ สิ่งเหล่านี้มีพระวินัยควบคุมกำหนดว่า ผ้าที่พระจะต้องใช้เนี่ยจะต้องมีการตัดเย็บ ให้ถูกต้อง โดยเฉพาะที่เป็นผ้าไตรที่ใช้ครองที่ใช้อธิษฐาน การจะทำผ้าเนี่ยจะต้อง พระที่อยู่ใน อาวาสนั้นๆหรือว่าในสีมานั้นๆจะต้องมาร่วมด้วยช่วยกัน จึงจะสำเร็จ อันนี้ข้างต้นในการทำจีวรขึ้นมา ต่อมา ญาติโยม มีความเลื่อมใสศรัทธาพุทธองค์ก็มีพุทธานุญาตให้ สามารถที่จะรับข้าปฏิจีวรหรือว่า รับเป็นกฐินได้ แต่เนื่องจากเป็นพุทธานุญาต กฐินจึงมีรายละเอียด ในส่วนของพระวินัยที่เกี่ยวข้องด้วย มีรายละเอียดยังไง รายละเอียดก็คือ พระไม่สามารถที่จะไปขอ แม้จะเป็นญาติจะเป็นปาราก็ตาม ผ้าที่นำมาตัดเป็นผ้ากฐินนั้นพระไม่สามารถที่จะไปขอญาติโยมได้ แม้จะพูดเรียบเคียงว่าที่วัดไม่มีเจ้าภาพกฐินเลยนะ ญาติโยมเข้าใจว่า จะต้องไปเป็นเจ้าภาพให้หลวงพ่อ อันนี้ก็ไม่ได้ ต้องเกิดจากความศรัทธาของ ญาติโยมโดยตรง จึงจะเป็นกฐินได้